สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูหนึ่งในฟังก์ชันแปลกๆที่แอบแทรกอยู่ในห้องนอนครับ ฟังก์ชันนี้เรียกว่า Mancave ครับ ที่เป็นฟังก์ชันห้องแยกที่หลายคนน่าจะชอบครับ Mancave ของห้องนี้จะอยู่ภายในห้องนอน ซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็จะจัดออกมาค่อนข้างมาตรฐานนะครับ พอเดินเข้ามาเราก็จะเจอเตียง king size วางไว้แบบนี้ ปลายเตียงมีระยะเยอะเขาก็จะวางเป็นโซฟาสำหรับนั่งเล่นดูทีวี พื้นที่ด้านข้างก็ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่น จิบชากาแฟ take view ส่วนที่เป็นสวนเป็นต้นไม้ที่อยู่ด้านข้างแบบนี้ครับ ส่วนที่เป็นห้องน้ำกับห้องแต่งตัวของห้องนี้จะอยู่ทางฝั่งนี้ ซึ่งมีประตูกระจกกั้นชุดหนึ่ง ซึ่งอันนี้ดีนะครับ การกั้นประตูแบบนี้จะช่วยทำให้มันแยกส่วนของห้องเป็นสัดส่วน แล้วก็กั้นแอร์ไปด้วยในตัว ภายในห้องแต่งตัวเนี่ยก็จะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าแต่งตัวได้แบบนี้ครับ ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่ติดกันทางฝั่งนี้ ซึ่งก็จะเป็นห้องน้ำมาตรฐานครับ อันนี้มันก็จะดูเหมือนกับรูปแบบของห้องนอนปกติที่เราคุ้นเคยกันใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วห้องนี้มันมีห้องลับแอบซ่อนอยู่ครับ ตัวห้องลับที่เรียกว่า Mancave นี้มันจะอยู่ทางด้านนี้ครับ โดยเขาเจตนาทำประตูห้องให้มันกลมกลืนกับผนังครับ พอเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอห้องที่ขนาดประมาณกว้าง 3 เมตร คูณ 6 เมตร แอบซ่อนอยู่ในห้องนอนฝั่งทางด้านหัวเตียงครับ ภายในห้องเขาจัดแบบนี้ครับ เขาวางเป็นโต๊ะทำงานอเนกประสงค์ที่เป็นงานอดิเรก2ฝั่งไว้แยกกัน ฝั่งหนึ่งก็แน่นอนเป็นของคุณพ่อบ้านสำหรับนั่งเขียนนู่นจดนี่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นของคุณแม่บ้านครับ ซึ่งทางฝั่งนี้เขาวางจักรและอุปกรณ์ปักเย็บเหมือนคุณแม่บ้านก็เป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้าครับ ทั้งสองฝั่งต่างคนต่างนั่งทำงานแยกกัน โดยสามารถนั่งทำงานอดิเรกคู่กันได้แบบนี้ครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งสบายๆเผื่อเครียดๆหรือเบื่อๆก็จะได้มานั่งกดมือถือดู iPad จิบเครื่องดื่มตรงนี้ได้ครับ ส่วนถ้าอยากสบายกว่านี้ทางด้านนี้เขาทำเป็นเตียงนอนเอกเขนกไว้ด้วยครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่สามารถมานอนเล่นได้จริงจังเลยนะครับเขาไม่ลืมที่จะวาง Coffee Table แบบสูงไว้ตรงนี้ด้วย เพื่อที่เราจะได้วางเครื่องดื่มอะไรตรงนี้ได้ ส่วนตรงด้านนี้ก็จะทำเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆสำหรับวางพวกกระถางต้นไม้และอุปกรณ์ตกแต่งเล็กๆน้อยๆไว้ตรงนี้ได้ครับ ทุกคนครับดู detail การออกแบบของผนังฝั่งนี้ครับ ผนังฝั่งนี้มันจะมองเห็นต้นไม้ที่เขาเลือกต้นไม้ใหญ่ให้มันสูงชะลูดให้กิ่งก้านใบและเรือนพุ่มของมันพรางสายตาของพื้นที่บริเวณนี้กับพื้นที่ของบ้านตรงข้ามครับ เวลาเรามานั่งจุดนี้หรือมาใช้งานพื้นที่บริเวณนี้ มองออกไปเราจะเห็นสีเขียวเห็นเรือนยอดของต้นไม้ที่ตั้งใจเลือกให้มันมาอยู่ตรงกับพื้นที่บริเวณนี้พอดี ดังนั้นผนังทางฝั่งนี้เขาจะออกแบบมาให้เฟรมของกระจกมันกว้างครับ เพื่อที่จะไม่ได้มีกรอบมีเฟรมอะไรมาบังสายตาเรา แล้วกระจกตรงนี้ก็ใส่เป็นบาน fix ไปเลย เพราะมันไม่จำเป็นต้องเปิดครับ ถ้าเราจะเปิดมันมีหน้าต่างบานเล็กๆอันหนึ่งตรงนี้เพื่อเปิดออกด้านข้างได้ จะได้ไม่บังหรือเกะกะสายตาครับ ส่วนเทคนิคอย่างหนึ่งที่เขาออกแบบมาให้ดูโดยที่หลายคนอาจจะไม่สังเกตก็คือ การพยายามดันพื้นที่เก็บของขึ้นไปไว้ด้านบนครับ เพราะว่ายังไงเสียพื้นที่ในห้องนี้มันก็ต้องมีหนังสือมีของชงของใช้อะไรต่างๆ ให้เก็บให้ใช้ใกล้มืออยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราทำตู้วางของปกติ มันก็จะเกะกะแล้วก็กินพื้นที่ใช้งาน เพราะอย่าลืมว่าห้องนี้มันกว้างแค่3คูณ6เมตรเท่านั้นเอง แต่การจะทำเป็นชั้นเก็บของยกสูงขึ้นข้างบนแบบนี้ พื้นถึงฝ้าของบ้านเนี่ยมันต้องสูงด้วยนะครับ ซึ่งระยะพื้นถึงฝ้าของห้องนี้มันจะอยู่แถวๆ3เมตรครับ เทคนิคในการออกแบบห้องนี้ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ การออกแบบห้องให้ใช้งานโดยไม่รบกวนกันและกันครับ อย่าลืมว่าเราเดินเข้าประตูมาจากด้านหัวนอน ซึ่งบางทีเรามาใช้พื้นที่ในห้องนี้ แล้วเราอยากจะเข้าห้องน้ำถ้าเราต้องเดินผ่านประตูเดิม เราก็จะต้องเดินผ่านเตียง แล้วเดินอ้อมเข้าไปยังห้องเสื้อผ้า ผ่านเข้าไปยังส่วนของห้องน้ำซึ่งอาจจะรบกวนแฟนเราที่นอนอยู่บนเตียงครับ ดังนั้นห้องนี้เขาก็เลยออกแบบให้มีประตูอีกชุดหนึ่ง ซึ่งเวลาเปิดออกมาแล้วเนี่ยมันจะเชื่อมกับตัวห้องน้ำให้เราเดินเข้าห้องน้ำได้จากห้อง Mancave โดยไม่รบกวนคนที่ยังนอนอยู่บนเตียงครับ และนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของห้อง Mancave ที่มีการออกแบบได้น่าสนใจมาก จากบ้าน i9 Green House ที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูครับ